เพราะว่าทางตำรวจท่องเที่ยวปากน้ำโพค่ะ ได้ปล่อยแถวระดมกวาดล้างอาชญากรรมช่วงเทศกาลลอยกระทงปี 2567 ค่ะ ที่บริเวณต้นแม่น้ำเจ้าพระยาอำเภอเมืองนครสวรรค์ พันตำรวจโทธนกิจ ดิลกเดชานันท์สารวัตรสถานีตำรวจท่องเที่ยว 2 กองกำกับการ 3 กองบังคับการตำรวจท่องเที่ยว 2 พร้อมด้วยข้าราชการตำรวจในสังกัด สายตรวจชุดปฏิบัติการในสังกัด และอาสาสมัคร ร่วมปล่อยแถวสร้างความเชื่อมั่นด้านความปลอดภัย ให้กับนักท่องเที่ยวในช่วงเทศกาลลอยกระทง ซึ่งถือว่าเป็นช่วงไฮซีซั่นเลยค่ะ และก็เพื่อสร้างความเชื่อมั่นนะคะ ด้านความปลอดภัยแก่นักท่องเที่ยว ช่วงเทศกาลท่องเที่ยว ในฐานความผิด 10 กลุ่มต้องห้าม โดยจะเน้นไปที่กลุ่มที่ 1 ถึง 3 ค่ะ การกระทำความผิดตามพรบธุรกิจนำเที่ยวและมัคคุเทศก์ทัวร์ด้อยคุณภาพ ไกด์ที่ผิดกฎหมาย และการหลอกลวงเอารัดเอาเปรียบนักท่องเที่ยวค่ะ
เนื่องจากจังหวัดนครสวรรค์ในช่วงนี้เองนะคะ ก็ใกล้ในช่วงของเทศกาลลอยกระทง แล้วหลายพื้นที่เองก็ได้มีการจัดกิจกรรมงานประเพณีลอยกระทงค่ะ ซึ่งก็มีประชาชนรวมไปถึงนักท่องเที่ยวเนี่ยเข้าร่วมกิจกรรมลอยกระทงนะคะ รวมไปถึงเดินทางไปท่องเที่ยวตามสถานที่ต่างๆที่มีการจัดงานเป็นจำนวนมาก
ค่ะ
แล้วก็อาจจะทำให้เกิดปัญหาการจราจร ปัญหาอาชญากรรม แล้วก็อันตรายที่เกิดจากการเล่นดอกไม้เพลิง พลุประทัด แล้วก็โคมลอย รวมไปถึงอาจจะมีมิจฉาชีพค่ะ ที่แอบแฝงเข้าไปประทุษร้ายต่อทรัพย์สินในสถานที่จัดงานได้ ดังนั้นเพื่อเป็นการป้องกันและก็ปราบปรามอาชญากรรม ตำรวจท่องเที่ยวจังหวัดนครสวรรค์ก็เลยมีการจัดพิธีปล่อยแถวนะคะ ระดมกวาดล้างอาชญากรรม ป้องกันความปลอดภัยให้กับนักท่องเที่ยว รวมทั้งเป็นการตรวจแหล่งบริการต่างๆ ในพื้นที่จังหวัดนครสวรรค์ แล้วก็ประชาสัมพันธ์ให้ความรู้กับร้านค้า เพื่อเป็นการสร้างความเชื่อมั่นให้กับนักท่องเที่ยวที่เข้ามาเที่ยวในพื้นที่ในช่วงนี้ด้วยค่ะ